ครับวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับ เป็นวันเกียรติยศของชาวภัทรบพิตรนะครับ วันนี้กำลังจะมอบกิตติบัตร นะครับกิตติบัตร กิจกรรมต่างๆนะครับ ครับมอบกิตติบัตรกิจกรรมต่างๆ ให้กับ นักเรียนนะครับที่รับ รางวัลนะครับ
MotoGP Ask Me นะคะ ลำดับถัดไปนางสาวลักษิกาเจียมแสนเมือง นางสาวสุดาเพชรเลิศ นางสาววรัญญาไหวพิษ นางสาววีนาพสุนนท์ นางสาวขวัญข้าวดำรง นางสาวจันทรัตน์มโนวัน นักเรียนยืนสองฝั่งของท่านผอเลยนะคะ แบ่งกัน
แบ่งเท่าๆกัน เท่าหรือยัง
เดี๋ยวประกาศลำดับต่อไปรอเลยนะคะ นางสาวณัฐริกาช่วยแก้ว นางสาวอาติการนันทิ หนูขยับขึ้นเลยลูก ฝั่งละสามคน นางสาวแป้งร่ำขบูลรำ นางสาววรพิชชาชนานันท์ นางสาวทิติวรดาผืนจตุรัส นางสาวเบญจพรรัตาพร นาย นางสาวสุพรรษาเพชรดำ นางสาวสุกัญญาเพชรดำ นายศิวานนท์จันแจ่ม นางสาวยานัสาวพนิชาถ่ายสูงเนิน นางสาวปพิชยาอารักษ์ นางสาวทิตาพรเยรัม ลำดับถัดไปนะคะ นางไทยศรีสาย
เรียนก็ พอดีได้เข้าร่วมกิจกรรม MotoGP เป็นอาสาสมัครอาร์มีซึ่งไปให้ความรู้หรือว่า ให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งนักเรียนได้ไปปฏิบัติหน้าที่ประมาณสามวันที่ทางการท่องเที่ยว
อืม
ขอความร่วมมือมาและวันนี้
ครับมีมีมีกี่คนครับ เด็กภัทรบพิตรประมาณห้าสิบคนเนาะ
ประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่าคนค่ะ
นะ
แล้วก็มีคุณครูที่เข้าร่วมก็คือคุณครูพุทธพรเป็นหัวหน้าทีม
ลำดับถัดไปนะคะนางสาวสิริรัตน์ยศสมบัติ
แล้วก็ครูยาดาแล้วก็คุณครูอารีค่ะ ที่เข้าไปดูแลนักเรียนในวันนั้น
นางสาววรัญญาสิริสุข นางสาวสุทธิการธรรมสุข
ครับ ครับนี่เด็ก
นางสาวภัทรานิชสอนรำ
ประมาณห้าสิบคนนะครับชาวภัทรบพิตรที่ไปร่วมกิจกรรม
นางสาวสุรารักษ์ชารำ
ตอนนี้กำลัง
นางสาวอัญญานีธรรมดา ลำดับถัดไปนะคะ นายชุติชัยกระสังรำ นายธนพงศ์ประเสริฐน้อย นางสาวชนิดาจำปาศรี นางสาว
ร่วมแรงร่วมใจของทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้อง จนสามารถพาผลงานของโรงเรียนของเราก้าวไปสู่เวทีระดับประเทศณเมืองทองธานี
ต้องกดถ่ายภาพนิ่งด้วยด้วย เอาไว้รายงานด้วย
และได้รับโล่รางวัลระดับดีเด่นจากการประกวดผลการดำเนินงานชมรม
กดตรงกลางปุ๊บตรงนี้มันจะขึ้น ตัดนะ
To be Number One ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นะ
โล่รางวัลนี้ มิได้เป็นเพียงแค่รางวัล แต่คือสัญลักษณ์ของความพยายาม ความเชื่อมั่น และศักยภาพของนักเรียนทุกคน วันนี้ครูขอให้นักเรียนทุกคนร่วมแสดงความยินดีและเป็นกำลังใจให้นักเรียนชมรม To be Number One ได้สานต่อภารกิจของชมรมให้มั่นคง มีประสิทธิภาพและสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆรุ่นต่อไป เพราะเชื่อว่าเด็ก To be ภัทระ เด็กภัทระมีศักยภาพและสามารถสร้างผลงานระดับประเทศได้ด้วยใจที่มุ่งมั่น ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายสุภฤกษ์พลายงามผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตรได้ให้เกียรติมอบโล่รางวัลระดับดีเด่นจากการประกวดผลการดำเนินงานของชมรม To be Number One ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ทีเดียวเลยใช่ไหม
เออพอดีแล้ว
ลำดับต่อไปค่ะ นางนพรัตน์สุดาเดช
รู้จักไหมชื่อ ผู้จำคน ได้
นายพุทธพรศรีทลับ
พุทธพร
นางสาวมินตรากัญญาเลิศ นางนพรัตน์สุดาเดช นางสาวกุลกัญญาอยู่บุรี นางสาวสุนันทินีวิโสรัม นางสาวรุ่งอรุณเดชารำ นางสาวบุษกรอาญาเมือง นายณัฐวุฒิสีขาว นางสาวกัญญารัตน์มงคล นางสาวชมพูนุชเรืองรำ นางสาวจารุพิชชาชนะค้า นายสิทธิศาสตร์เรืองรำ และนางสาวจิมมี่ชู
จิมมี่กับชูเลย
ค่ะขอเชิญผู้ได้รับเกียรติบัตรถ่ายภาพร่วมกันกับท่านผู้อำนวยการที่ด้านหน้าเวทีค่ะ
ฝั่งนี้ลูกขยับมาฝั่งนี้ด้วยมันเดิน มาฝั่งนี้อีกสักคนหนึ่งคนหนึ่งมาฝั่งนี้ โอ้ยเออนั่นแหละ โอเค หมดครับหมดครับ โอเคครับมองกล้องนะครับ หนึ่งสอง ครับครับหนึ่งสอง
นายธนวิทย์แก้วบุตรดี นางสาวกมลชนกคืนรำ นางสาวชฎาพรขจีฟ้า นางสาวทิพยรัตน์คะรำ นางสาวการประพัฒน์หวังคพันธ์ นางสาวนันนภัสประสานรำ และนางสาวธารารัตน์ชุมพลไกรสอน ขอเรียนเชิญผู้ได้รับเกียรติบัตรถ่ายภาพร่วมกับท่านรองสร้อยสนนพารำค่ะ
ฝั่งละสี่ครับ กล้องนะหนึ่ง สองสาม สามครับ หนึ่งสองสาม โอเค
ขอขอบพระคุณท่านรอง นายสราวุธคำศัพท์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวพิมลพัฒน์เสนคุณทศนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นางสาววันวรีบุตรหลันนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกรางวัลชมเชยอันดับหนึ่ง นางสาวพิชชาภาชัยศรีรำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองรางวัลชมเชย นางสาวมนทิยารัตน์คุดรำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองรางวัลชมเชย กิจกรรมต่อไปค่ะกิจกรรมประกวดคำขวัญคปภ.ค่ะ นายอำนาจแปลกรำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกรางวัลชนะเลิศ นางสาวปาลิตามานะนนท์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวพิลิตาปรังประโคนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวอรัญญาโปลีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามรางวัลชมเชย เด็กหญิงปนัสยาอาจทวีกุลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งรางวัลชมเชย นางสาวบุษบาบัวทองนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งรางวัลชมเชย กิจกรรมต่อไปค่ะเป็นรางวัลของกิจกรรมวาดภาพการประกันภัยในชีวิตค่ะ นางสาววรพิชชาชนะนานนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ดรางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงกวินธิดากรอบรำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวโชติรสประเสริฐศรีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวปริยาพัฒน์กรุงรำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับห้ารางวัลชมเชย นางสาวทิวาวาสุธีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามรางวัลชมเชย นายอาทิตย์ชนะชัยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับห้ารางวัลชมเชย กิจกรรมต่อไปค่ะเป็นกิจกรรมการประกวดคัดลายมือค่ะนางสาวปาลิตามานะนนท์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งรางวัลชนะเลิศ นางสาวปานิตาด่านจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวสุพรรณษาเพชรดำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวทันศินีไผ่แก้วนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองรางวัลชมเชย นางสาวการกล้าวโกรำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งรางวัลชมเชย นางสาวฟ้าใสทันดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งรางวัลชมเชย และกิจกรรมสุดท้ายค่ะเป็นกิจกรรมการตอบปัญหาการประกันภัยค่ะ นางสาวสิริขวัญหมายชอบนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ดรางวัลชนะเลิศ นางสาวจิรภักดิ์ชัยธรธรรม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวนรินทร์รัตน์จงแจ่มฟ้า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นายธนวัฒน์มีประโคน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ด รางวัลชมเชย และนางสาวสิริมาเฟื่องฟู นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสอง รางวัลชมเชยค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองนภการวุฒิยากรค่ะ ถ่ายภาพร่วมกับนักเรียนที่ได้รับเกียรติบัตรการแข่งขัน กิจกรรมคปภ.ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองกัญญวรรณหฤทัยแจ่มจิตถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
แป๊บนึงนะครับ โอเคครับอ่ะมองกล้องครับหนึ่งสองสาม ครับครับ